สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เอจะมาทำอาหารเย็นง่ายๆนะคะ เรียกว่าง่ายมากๆเลย ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เอโชคดีมากๆ เอได้อันนี้มาค่ะ นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะท่าสยามเส้นเล็กสูตรน้ำตกนะคะ ก็จริงๆแล้วเออะเคยกินแล้วสองครั้งนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยนะคะ พี่จ๋านะคะ ส่งมาให้เออะสองครั้งแล้วเอก็ได้กินแล้ว แล้วเออะรู้แล้วว่ามันอร่อยมันอร่อยมาก แต่ว่านะคะ อันเนี้ยเอเพิ่งได้มาจากพี่เบนเมื่อวานนะคะ พี่เบนเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่เอไปกินมา แล้วก็พี่เบนเขาให้เอมานะคะสี่ถุง แล้วก็ทากะก็ไม่เคยกินท่าสยามที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคล้ายๆแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ วันนี้เอก็เลยจะมาลองทำให้สามีญี่ปุ่นหรือว่าทากะชิมนะคะทากะครับ นี
いらっしゃいま。
่
ん
อาหารเย็นวันนี้เราจะกินอันนี้โอเคไหม
โอ้ท่าสยาม
ท่าสยาม
ท่าสยาม
ไหนเขาเขียนเป็นอะไร
ท่าสยามก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กแห้ง
เพราะว่าแบบน้ำก็มีนะไหนเอดูก่อน
ว้าว
หรือว่าจะกินแบบน้ำอ๋อหรือเอาแบบน้ำดีกว่าไหมทากะ อันนี้พี่เบนก็ให้มาอีกอันนึงนะคะ
โอ้ใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่น้ำตก เอาน้ำดีกว่าทากะจะได้ชิมซุปอ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นกินอันนี้ค่ะ
อืม
น้ำแบบน้ำ
ไอ้
อ่ะ
ท่าสยามก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นมีน้ำตก
อืม อืม
อ่ะเส้นมีน้ำตกโอเคครับ
โอเค งั้นทากะก็ทำได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าทากะทำออกมาแล้วจะน่ากินไหม แล้วก็ทากะกินแล้วจะว้าวเลยหรือเปล่านะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ
ถ้ากระทำเหรอ
อืม วัตถุดิบนะคะที่เอจะใส่วันนี้ก็จะมีเนื้อนะ ซื้อมาสามร้อยกว่าเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เนื้อเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่ง แล้วก็มีอันนี้ลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นเนื้อ อันนี้ก็จะใส่ด้วยนะทากะ
ครับ
แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ
อืม
แต่ว่าลืมซื้อผักบุ้ง
อืม
หอมเจียว หอมเจียวลืมทำไม่ทำแล้ว กินเลย
เอ๊ะ
<laughs> ว้าวเล
<laughs> ตลกないじゃん
ย อืม
เนื้อญี่ปุ่น北海道
อืม
แล้วก็ลูกชิ้นจากจีน
อืม
แล้วก็ตุนไทยใช่ไหมน้ำตกไทยตลก
อืม อ๋อ อ๋อ ถ้ากระบอกเนื้อญี่ปุ่น ลูกชิ้นจีน ถ้าสยามไทยคือแบบไม่รู้ชาติอะไรเลยอะเมนูนี้ อ่ะงั้นลวกถั่วงอกก่อน
โอเคです
ครับ ก็ไม่อันนี้ใส่ลงไปเลย
お腹減ってるからな。はいはい。
ต่อไปลวกลูกชิ้น
オッケー。
อันนี้ซื้อมาจากร้านจีนนะ
ランチ、おー、オッケ
หกร้อยเยนเท่าไหร่นะ
ー。ん
ร้อยแปดสิบบาท
うん。
เนี่ยค่ะ
これはね、เนื้อญี่ปุ่น
เนื้อญี่ปุ่น
うん。เนื้อ 北海道。
น่าอร่อยมาก
そうそうそう。
อืม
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 จะรสชาติอร่อยฮะนี่จังเพราะว่าน้ำซุปเป็น
เนาะ อืมระหว่างรอลูกชิ้นกับเนื้อนะเดี๋ยวเรามาเตรียมซอสเครื่องปรุงรสกันเลยค่ะ
โอ้
อืม นี่
โอ้สามถุง โอ้ โอ้ยถ้ากตกใจ
ถ้ากะครั้งแรกจริงนะ
ใช่
ฮอนโตนิฮาจิเมเตเดส
本当に初めて。จริงๆนะタカยังไม่เชื่อครับ
คือเออะ present ไว้เยอะค่ะว่ามันแบบรสชาติ
จะบอกว่าอร่อย
เออใช่
มาม่าใช่ไหมタカ
แต่ถ้ากลับแบบไม่เชื่อเท่าไหร่ลวกเส้นกันเลยค่ะ
いきます。
อืม
さあどうするかな。
อืม อืม
お。
ได้แล้ว น้ำนะคะสี่ร้อยน้ำร้อนสี่ร้อย ถุงเขียน ไม่ใช่อะไร
โอ้ยสีสีโอ้ยグリーングリーンえちゃん。
อืม แต่น้ำเยอะจะจืดนะไอจังไม่ไอจังไม่ค่อยชอบเยอะๆแต่ว่าเขาเขียนที่ถุงว่าสี่ร้อยค่ะทุกคนแต่เอจะชอบเออน้อยกว่านิดนึงกลัวมันจืดอะไรเงี้ย
あ、ใช่เหรอโอเคโอเค อ่าใช่เร็ว
เส้นได้ยัง
โอ้わからへん。ได้หรือเปล่าไม่รู้どうなんこのどうなん
<laughs> ยังยังอีกนิดนึง
うん。
เออแต่มันเป็นเส้นหมี่นะคะทุกคน
Yes。
ครับ
できましたので、
อืม
これを、
อ่า入れて
よいしょ、入れました。
ใส่ลูกชิ้นใส่เนื้อ
ลูกชิ้นสามหนึ่ง
ค่ะ อืม
สอง
อืม
いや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 いสามโอเค
ถั่วงอก
โอ้すごい
อืม
すげえ
อืม
どうやくるのや
อืมโอเคเนื้อเนื้อญี่ปุ่นอ่ะถั่วงอกมา
โอเค โอเค どもどこいかんかんか。
อืม
これで、こうか。で、
โอเค
うんうんうん、おわこんな感じで。
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
โอเคครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ได้แล้วครับน่าอร่อยมาก โอ้หอมมากโอ้
ผสมดีกว่าเนาะ
うん。これで、そうそうそう。これで、おー。いただきます。
อืม ไอโดโซ
うわー、これ。グリーン オーケー じゃん。
ถ้าก็เคยกินที่โอซาก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยลองดูแบบสำเร็จรูปสิ
うん。
อืม
いただきます。
ให้โดโซ
กินซุปก่อนนะด้วยนะ อืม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 ไอ้จัง
อืม
สามร้อยถึง ว้าวเลยครับ เอจังอร่อยมาก
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ ไม่ใช่ร้อยเป๊ะแต่ว่าอืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคมากอะค่ะทุกคน ใส่น้ำน้อยหน่อย
ใส่ ใส่เนื้อน้อย
ใส่เนื้อน้อย แล้วก็ทากะกินครั้งแรกไง เอก็อยากรู้ว่าเออสำหรับทากะอร่อยไหม
เอจังใส่หนึ่งร้อยถุง
<laughs> อร่อย
เอจังห้ามกินซุปหมดนะ
อืม ทำไมอ่ะ
น่าจะอันตรายนะนี่แคลอรี่แคลอรี่
อืม อืม
กูด้วยนะ
แต่ว่าอาหารสำเร็จรูปอ่ะ มันโซเดียมเยอะ ฉะนั้น
อร่อย
ไม่กินซุปเยอะดีกว่านะคะ คือไม่กินซุปกินแค่เส้นอะไรอย่างเงี้ยโอเค เพราะว่าโซเดียมเยอะ
โอ้โห
ดีไหม
อันนี้ไม่เดียวแต่อร่อย
อ๋อ
โอ้มันอยู่ที่ไทยเลยลูกชิ้นนะ
ชิ้นดีอ่ะ
เอ๊ะใช่ไหมอืม
อืม อร่อยไหม
うまい
อืมจังไม่ว้าวอ่ะก๋วยเตี๋ยว
あってこれむちゃくちゃうまいよ、これ辛いし。
เออเผ็ดนะ กินไปกินมา เฮ้ยเอาหมวกออกเลยเหรอ
ถ้าอยากแนะนำเพื่อนญี่ปุ่นด้วย
อร่อยจริง อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
ดีใจอะทากะชอบ
でもね辛いんですよ。
อืมเผ็ดนิดนึงสำหรับคนญี่ปุ่นนะเผ็ดนิดนึง
อยากอยากดูน้ำผึ้งไอ้จัง
อร่อย
ถ้ากะต่อไปอยากกินหมูกระทะ
อืม
ทำให้หน่อยได้ไหม
อืมแล้วก็อยากกินหมูกระทะ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เผ็ดเหรอ
辛い辛い辛い
อืม
はいน้ำน้ำละน้ำอะไรน้ำมูกอ่า
เออเออก็เผ็ดอะ เริ่มเผ็ด โอเค ตอนนี้เอกับทากะก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก
あー美味しかったです。
อร่อยมากๆ สิ่งอื่นใด วันนี้นะคะ เอก็ไปร้านเวียดนามมาแล้ว เอก็ซื้ออันนี้มาค่ะทุกคน นี่ หมอนทอง Frozen Durian นะคะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ชินด้วยเวียดนามเนาะ
เปิดค่ะ
いいの
ค่ะ
よし、やばい。
โอ้ ข้างบ้านว่าเนี่ยเลย
うわ、すげえ。
แล้วโต้เหม็นมากเลยอะลูก อืม
いやいやได้เหรอ
เป็นเม็ดเล็กพอ
ขอบคุณครับ
ฉันเอาเม็ดใหญ่
うわー俺嫌やってもうもう嫌や。えー。
ก็ยังเป็นแบบน้ำแข็งน้ำแข็งนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าไม่เละนะเฮ้ยยังแข็งแข็งดีตาดากิมาสเย็น
いただきます。โอ้ย
อืมอร่อยมากอร่อยมาก อร่อยอร่อย อร่อยกว่าซื้อเป็นลูกร้อยเท่าเลยค่ะทุกคน
เสียดายคนญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยกิน
พ่อแม่ทากะไง
หืม
พ่อแม่ทากะ
ผมไม่ตะไคร้เสียดาย
อืม
เสียดายถ้ากะเห็น YouTube
เย็น
ถ้ากะเห็น YouTuber คนญี่ปุ่นคนหนึ่งก็กินไม่เป็น
อืม
เสียดายอร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
อืมยาวอ่ะนี่ชิโร่
เย็น
อืม
เนอะ อืม ไม่เลยค่ะ ดีแบบแข็ง
น้ำแข็งอร่อยกว่าสดไหม
ๆ อืม
มันจะเป็นไอติม
อืม
อืม
จะมาโห ทำไมตัวเองเอาอันใหญ่โตมาโหฬารเงี้ย
อืมいいの、美味しいのか。
ทะเลาะกันดูดิได้แค่เนี้ย
うん。
อะไรเนี่ย ญี่ปุ่นจริงปะเนี่ย กินทุเรียน โอ้โห
ไม่ใครก็จะกินได้ อร่อย อืมงั้นทากะกับเอจังโคกินทุเรียนต่อไปนะครับ โอเคนะ ทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้
อืม อืม อืม
Omiyage Japan ด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไหนเอาพี่พี่ๆให้พี่พี่ๆดูนะตัวจังหน่อย
สวัสดีครับ
ตกใจ นะจัง นะจัง ไม่ไหวเหรอวันนี้อาหารไม่ว้าวเลยใช่ไหมคะ เฮ้ยหันหน้าหนีเลย